สวัสดีครับ อ่า คลิปนี้นะครับ จะเป็นการปลดล็อกนะครับ vivo นะครับ อันนี้เราไม่รู้รุ่นแน่นอนครับ มันจะมี วาย สิบสอง วาย สิบสอง เอส วาย ยี่สิบ นะครับ วาย ยี่สิบ เอส นะครับ ติดเครื่องนี้ติดล็อก Gmail นะครับ อ่าสำหรับใครที่ไม่รู้นะครับ ใครที่รู้แล้วก็ ขออภัยด้วยนะครับ เผื่อว่าพี่ๆเพื่อนๆท่านใดเจองานนะครับ อ่ะก่อนอื่นเราปิดเครื่องนะครับ ปิดเครื่อง เผื่อว่ามาดู มาดูรุ่นนะครับ กดปุ่ม เพิ่มเสียงแล้วก็ปิดเปิดนะครับ ค้างไว้นะครับ อ่า เมื่อเข้าหน้านี้แล้วก็ปล่อยนะครับ จากนั้นใช้ปุ่มลดเสียงเลื่อนลงมาคำว่า Recovery Mode นะครับ กดปุ่ม Power นะครับ ตัวนี้เป็น Micro ยู เอส บี นะครับ อ่า กดตรงนี้นะครับ not rooted นะครับ the the phone not rooted นะครับ กดย้ำๆจนกว่า จะมีตรงนี้ขึ้นมานะครับ Will update ลองนะครับ กดเข้าไปครับ เลือก อ่า ตัวแรกหรือตัวที่สองก็ได้นะ ผมก็กด อ่า last ลองตัวที่หนึ่งนะครับ อ่า ตัวที่สองครับ โทษทีครับ จากนั้นก็เลื่อนลงมานะครับ เลื่อนลงมาครับ นี่ครับ มันจะเขียนคำว่า พี ดี นะครับ หาคำว่า พี ดี สองศูนย์สามหก เอฟ นะครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้นะครับ พี ดี นะ นี่นี่ครับ เห็นไหม พี ดี สองศูนย์สามหก เอฟ นะครับ นี่ก็จะเป็น อ่า โมเดลเฟิร์มแวร์นะครับ ตัวเลขของเฟิร์มแวร์นั่นแหละนะครับ เมื่อเราได้แล้วนะครับ ก็เข้ามาที่ Unlock Tool นะครับ จำตัวเลขตัวนี้ให้ได้นะครับ พี ดี สองศูนย์สามหก เอฟ นะครับ อ่า มาที่ Unlock Tool นะครับ มือถือวางไว้ก่อนนะครับ เข้ามาที่ vivo นะครับ อ่า vivo นะครับ พิมพ์ อ่า พิมพ์ตรงช่องค้นหาว่า พี ดี นะครับ พี ดี สองศูนย์ นะครับ ไม่ขึ้นนะครับ P D สองศูนย์สามหก F ปิดโปรแกรมนะครับ ปิดโปรแกรมเข้าใหม่นะครับ ปิดโปรแกรมเข้าไปใหม่ บางทีโปรแกรมมัน error นะครับ โปรแกรมเข้าไปใหม่นะครับ รอนะครับ อ๋อ โปรแกรมหมดอายุนี่เองนะครับ
แล้วกระจกตัวนี้เอามาทำเป็นชื่อกล้องไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้
เปิดโปรแกรม <coughs> เปิดโปรแกรม Unlock Tool ขึ้นมานะครับ เข้ามาที่อ่าเข้ามาที่ vivo นะครับ ตรงไหนครับพิมพ์ในช่องค้นหานะครับ อ่า พี ดี นะครับ พี ดี สองศูนย์ สาม หก นะครับ เนี่ยครับ มันจะเป็น vivo y สิบสอง นะครับ vivo y สิบสอง s นะครับ เห็นไหมครับ เป็นอ่า ซี พี ยู เอ็ม ที เค นะครับ เห็นไหมครับ อ่ะ ทีนี้นะครับ เราจะปลดตรงนี้ก็ได้นะครับ จะกดอ่า Preloader Erase เอฟ อาร์ พี ก็ได้นะครับ แต่ผมจะมากดตรงนี้นะครับ อ่ะ เรารู้แล้วนะครับ เป็น vivo วาย สิบสอง s กดตรงนี้นะครับ กำลังตัวนั้นกำลังชาร์จแบตให้อยู่ ตัวนี้กำลังจะปลด
เออเดี๋ยวถ้าพี่ไม่ทันมาเอาอ่ะ พรุ่งนี้เองเอาไปฝากไว้ร้านพี่พีเอให้หน่อย บอกว่าของพี่บอย
อืม
เพราะว่าพรุ่งนี้พี่ไม่ได้เปิด
ได้ได้ อ่า
พี่ไปทำธุระ
ได้ได้
แล้วเดี๋ยวส่งเลขบัญชีมาแล้วพี่ให้ลูกค้าโอนตังค์
ครับผม MediaTek นะครับ เลือกตรงนี้เป็น Preloader นะครับ vivo วี หนึ่ง นะครับ Select นะครับ กด Boot Device นะครับ อ่ะมือถือนะครับ มือถือนะครับ
ฝากไว้หน่อย แต่ว่าถ้าได้วันนี้ก็บอกหน่อยนะเผื่อเขาเรียกรถมารับ
ครับผม
เออมีอันนี้ด้วยนะตัวนี้
จากนั้นก็กดนะครับ กดทั้งสามปุ่มนะครับ Boot Device แล้วก็กดทั้งสามปุ่มเห็นไหมครับ มันจะขึ้นมาอย่างนี้นะ เมื่อมันเจอแล้วนะครับ มันดูดไฟล์ออกมาหมดแล้วก็กด Erase เลยครับ คลิกตรงนี้ครับ Erase นะครับ โอเคครับเนี่ย Erase เอฟ อาร์ พี แล้วนะครับ จากนั้นนะครับ นั้นกด Reboot นะครับ หรือจะถอดสายแล้วก็ ปิดเปิดใหม่ก็ได้นะครับ กด Reboot นะครับ เครื่องก็จะทำการ Reboot นะครับ
มันเป็นอาทิตย์ใหม่เลย แต่สีขาวก็ได้เนาะ
ใส่สีขาวก็ได้ ถัดไปนะครับ ยอมรับนะครับ อ่าข้ามได้แล้วเห็นไหมครับ ข้ามนะครับ อย่างนี้ก็คือหลุดแล้วนะครับ ข้ามนะครับ ถัดไปนะครับ ข้ามนะครับ ระหว่างนี้กดข้ามข้ามไว้ก่อนนะครับ ใช้งานทันทีนะครับ อ่ะเสร็จสิ้นครับตัวนี้เป็น vivo y สิบสอง s นะครับ อ่ะก็ฝากด้วยนะครับสำหรับใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ สำหรับใครที่ไม่รู้นะครับคนที่รู้ก็ขออภัยด้วยนะครับ คลิปนี้มีเนื้อหามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ไว้นะครับขอบคุณมากๆครับ